น้ำตกไก่ทอด เดี๋ยวรอน้ำมันร้อน เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ที่เราหมักไว้เมื่อกี้ลงไป ไหม้และกระทะ ตอนนี้เหลือแต่ไก่ว่าจะไหม้หรือเปล่า เดี๋ยวไปหั่นกัน อันนี้ใส่น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็ข้าวคั่วไปแล้ว นี่ข้าวคั่ว เมื่อกี้คลิปมันตัด แล้วก็พริกป่น ชูรส น้ำตาล แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายก่อน แล้วก็ใส่ไก่ ใส่ไก่ที่เราทอดเมื่อกี้นี้ แล้วก็ใส่หอมแดงกับผักชี แล้วก็คลุกให้เข้ากันแค่นี้เองจบ น้ำตกไก่ทอด น้ำตกไก่ทอด ปกติแล้วถ้าสมมุติว่าใครซื้อชอบซื้อไก่ทอดมากินแล้วมันเหลือค้างในตู้เย็นอะเอามาอุ่นใหม่ แล้วก็เอามาทำแบบนี้ได้ น้ำตกไก่ทอด น้ำตกไก่ทอด